หลวงพ่อมี วัดมารวิชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่ได้รับการยอมรับในด้านวิทยาคม และพลังจิตอันแข็งกล้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของการปลุกเสกเครื่องรางของขลังด้านคงกระพันชาตรี และมหาอุด ท่านเป็นที่รู้จักในวงการพระเครื่อง และผู้ที่สนใจด้านไสยเวทมาอย่างยาวนาน โดยเรื่องเล่าเกี่ยวกับอิทธิปาฏิหาริย์ของท่าน โดยเฉพาะเรื่องการข่มวิชา และการใช้กสิณไฟในพิธีปลุกเสกใหญ่ ปาฏิหาริย์การใช้กสิณไฟในพิธีพุทธาภิเษก เรื่องราวที่เป็นที่กล่าวขานมากที่สุด เกิดขึ้นในงานพิธีพุทธาภิเษก ณ วัดชินโนรส ซึ่งมีพระเกจิอาจารย์จากทั่วประเทศ เข้าร่วมพิธีปลุกเสกกว่าร้อยรูป ในระหว่างที่พระเกจิแต่ละรูปกำลังแสดงอิทธิฤทธิ์และพลังจิตในการปลุกเสก บางรูปตัวลอยเหนืออาสนะ บางรูปนั่งปลุกเสกใต้น้ำ หรือแสดงฤทธิ์ต่างๆออกมา หลวงพ่อมีได้แสดงปาฏิหาริย์ด้วยการใช้กสิณไฟเข้าข่มพลังอาคมของพระเกจิรูปอื่นๆ การข่มวิชา ท่านใช้พลังกสิณไฟ ปล่อยเข้าไปตามสายสิญจน์ส่งผลให้พระเกจิที่ตัวลอยต้องตกลงสู่พื้นทันที การสะดุ้งกลับ พระเกจิที่กำลังปลุกเสกอยู่ใต้น้ำก็สะดุ้งและกลับขึ้นมาบนบก พร้อมแสดงอาการวิงเวียนศีรษะ ถึงกับบางรูปต้องขอออกจากการปลุกเสกไปก่อน เนื่องจากถูกพลังกสิณไฟของหลวงพ่อมีเข้าครอบงำ เปรียบเสมือนการถูกข่มวิชา เหตุการณ์นี้เป็นที่ประจักษ์และยอมรับกันในหมู่พระเกจิอาจารย์ ถึงความแข็งแกร่งของวิชาอาคม และพลังจิตของหลวงพ่อมี การท้าพิสูจน์วิชาห้ามอาวุธ นอกจากนี้ หลวงพ่อมียังเคยได้รับคำท้าประลองวิชาจากผู้ที่ต้องการลองของ จึงแสดงอิทธิฤทธิ์ด้วยการเสกเชือกที่คล้องแอนแล้วร่ายพระเวทกำกับ ให้ทดลองยิง ผลการทดลอง ปรากฏว่าปืนที่ใช้ทดลองนั้น ยิงไม่ออกและถึงกับขัดลำกล้องในที่สุด หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย จึงเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยพุทธาคม ที่ได้รับการยอมรับว่า เหนียวจริงๆ และมีพลังจิตตานุภาพที่สามารถควบคุมและข่มพลังอาคมของผู้อื่นได้